ต่อไปเราก็มาดูลักษณะการวิเคราะห์ขององค์ประกอบของงานประพันธ์ นะคะเวลาที่เราจะศึกษาลักษณะต่างๆของงานประพันธ์เนี่ย ก็จะต้องพยายามทำความเข้าใจนะคะแล้วก็เราต้องไม่สามารถที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ได้อย่างถูกต้อง นะคะและวิจารณ์ให้ตรงประเด็นด้วยนะคะไม่ใช่วิจารณ์นิสัยตัวละครและไปปรากฏว่านักเรียนไม่ได้พูดถึงลักษณะนิสัยตัวละครเลยว่าเป็นอย่างไรไปพูดถึงวิถีชีวิตของเขาไปพูดถึงสภาพสังคมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะนั้นต่อมาเราก็จะมี การวิเคราะห์วิเคราะห์อะไรบ้างวิเคราะห์รูปแบบ รูปแบบเป็นยังไงรูปแบบก็คือรูปแบบของคำประพันธ์นะคะแล้วก็วิธีการรูปแบบของการดำเนินเรื่องเป็นอย่างไรบ้าง นี่เราก็มาดูลักษณะของการวิเคราะห์รูปแบบ คำประพันธ์ นะคะ ต่อเลยนะคะ เวลาที่เราจะวิเคราะห์รูปแบบคำประพันธ์เนี่ยก็ เราจะแยกคำประพันธ์นะคะบอกว่าคำประพันธ์เหล่านี้เป็นคำประพันธ์ประเภทอะไรบ้างจะมีร้อยกรองกับร้อย ร้อยแก้วเอาร้อยกรองกับร้อยแก้วนักเรียนว่าแตกต่างกันยังไง ถ้าร้อยกรอง ร้อยกรองเป็นยังไงเป็นคำประพันธ์ใช่ไหมคือเวลาจะเขียนจะอะไรเนี่ยมันต้องละเอียดใช่ไหมคะต้องมีความ ไพเราะ ส่วนถ้าร้อยแก้วก็เป็นภาษา ธรรมดาถูกไหมคะค่ะ นักเรียนต้องนึกนึกถึงอย่างหนึ่งเวลาที่เวลาที่เราคั้นกะทินะคะ เราจะต้องมีการกรองใช่ไหมกรองไอ้ส่วนที่เป็นอะไรที่เป็นกากเอาไว้นะแล้วเราก็กรองเหลือแต่น้ำกะทิ นะคือส่วนที่เราใหม่จำเป็นต้องเอาไป ใช้นะคะเพราะนั้นถ้าบอกว่ากรองเมื่อไหร่ให้นักเรียนนึกถึงคำประพันธ์ที่ ที่เราใหม่ ที่เป็นยังไงที่ไพเราะใช่ไหมหรือว่าที่ดีนั่นแหละนะคะเป็นสิ่งที่เราจะร้อยกรองขึ้นมานะคะ นี่ร้อยกรองเขาบอกว่าหมายถึงคำประพันธ์ที่เรียบเรียงให้เป็นระเบียบตามบัญญัติของทาง ฉันทลักษณ์นะคะทีนี้ร้อยกรองของไทยเรามีกี่ประเภท มีกี่ประเภทคะร้อยกรองของเรา มีกี่ประเภทคะ มีห้าประเภทคืออะไรบ้าง โครงฉันกาบกรล่ายและลิลิตนะคะร่ายร่ายนะไม่ใช่ร่ายนะเวลาพูดอักษร พยัญชนะตัวรอกับลอนะคะ ส่วนร้อยแก้วเลยนักเรียน ร้อยแก้วหมายถึงอะไรคะ คำประพันธ์ประเภทไหน เออไม่ต้องบังคับตามฉันทลักษณ์ถูกต้องค่ะเก่งมากนะร้อยแก้วก็คืองานประพันธ์หรือการประพันธ์ที่ทำไม ที่ไม่ได้กำหนดว่าบังคับว่าจะต้องเขียนทั้งหมดมีกี่ตัวบรรทัดหนึ่งมีกี่คำใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นร้อยร้อยกรองต้องบังคับนะคะแต่ถ้าเป็นร้อยแก้วไม่บังคับ นะคะ เพราะนั้นบอกว่าถ้าเป็นร้อยกรองนะเขาอย่างเช่นเรื่องอีเหนาเนี่ยอุ้ยอ่านแล้วประทับใจสงสารนางอะไรนะสงสงสารบุษบานางเอกอุ้ยนักเรียนนะคะเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารหรือว่าอย่างอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะก็จะสงสารนางพิมพิลาไลยนะคะที่บอกว่าเป็นหญิงสองใจนักเรียนไปอ่านดูซิแล้วไปวิเคราะห์ดูนะคะแล้วลองไปวิเคราะห์ดูว่าใครน่าจะเป็นพระเอกระหว่างขุนช้างกับ ขุนแผนใครน่าจะเป็นพระเอกมากกว่ากัน นะคะ เพราะว่าในพระเอกของของของวรรณคดีของไทยเราจะต้องมาเป็นพระเอกต้องเก่งใช่ไหมคะขุนช้างเก่งไหมไม่เก่งแต่ขุนช้างเป็นคนรักเดียวใจเดียวใช่ไหมคะส่วนขุนแผนก็เป็นทำไม เออเป็นคนเก่งแล้วก็มีภรรยาหลายหลายคนอันนั้นก็เป็นวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อนมาคนที่ทำไม มีมีอะไรล่ะมียศถาบรรดาศักดิ์ใช่ไหมก็จะต้องมีภรรยาเป็นการแสดงแสดงถึงอะไร นะคะถึงความความดีงามของเขานะคะจนกระทั่งคนอยากเข้ามาเป็นภรรยาก็มีนะคะ นี่ร้อยแก้วนี่อ่า อย่างอย่างถ้าร้อยกรองตะกี้ครูยกตัวอย่างเช่นอีเหนาแล้วทีนี้ถ้าหากว่าเป็นร้อยแก้วอย่างหนังสือนักเรียนที่อ่านอ่านตามทั่วๆไป ใช่ไหมคะอ่าอย่างเช่นนิทานเวตาลจากหนังสือเนี่ยค่ะนิทานเวตาลก็เป็นเรื่องที่สนุกพอสมควร นะคะ หรือหนังสืออื่นๆหรืออย่างเรื่อง อะไรนะ มงคลชีวิตก็ได้ก็เป็นร้อยแก้วนะคะหรือเรื่อง อะไรนะหัวใจชายหนุ่ม นะคะหัวใจชายหนุ่มนี่เป็นยังไงชายหนุ่มเป็นคนอย่างไรนะคะนักเรียนลองอ่านดูสินะคะเป็นพระราชนิพนธ์ของ ของรัชกาลที่เท่าไหร่ อ่านถ้านักเรียนไม่อ่านนักเรียนจะไม่รู้ใช่ไหมหนังสืออยู่กับนักเรียนเนี่ยต้องทำไมแล้วเปิดอ่านนะคะอ่านให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ หรือแม้ทั้งเรื่องสามก๊ก ก็ควรจะอ่านเออนะคะหนังสือสามก๊กเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครอ่านสามจบ คนนั้นคบไม่ได้ ทำไมถึงคบไม่ได้เพราะรู้เล่ห์เหลี่ยมนะคะ ตอนแรกช่วงแรกครูอ่านจบแรกครูดูหนังจีนสมัยก่อนครูติดหนังจีนมากเลยนักเรียนโหนั่งดูอยู่นั่นแหละนะคะ เรื่องอะไรมานี่ไม่ได้ครูต้องไปเช่าวิดีโอมาแล้วก็มานั่งดู ต่อมาพออ่านสามก๊กจบไปหนึ่งจบยังไม่พอจบที่สองปุ๊บตอนนี้เรื่องมาใหม่ ไม่ค่อยอยากดูแล้วเพราะเราเราจะเดาเรื่องได้นะคะจะเดาเรื่องได้หมดเลยว่าไงแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆจากเรื่องสามก๊กนั่นนะคะ เรามาดูนะคะแหมมันเหมือนกันหมดเลยนักเรียนนะคะก็เลยทำให้เราทำไมไม่ต้องเสียสตางค์ไม่ต้องเสียเวลามากมายนะแต่ถ้าอ่านสามจบเขาบอกคบไม่ได้เลยคือรู้เล่ห์เหลี่ยมไปหมดทุกอย่างใครพูดมาอย่างไรเราทำไมเราจะตีความได้หมดอ่านเถอะนักเรียนหนังสือของของ ไทยเราเนี่ยวรรณคดีของไทยเราเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะให้ความรู้รอบหมด เพียงแต่ว่านักเรียนจะติดตามแค่ไหนอย่างไรนะคะฝากเอาไว้ด้วยนะคะ หรืออย่างหนังสือไตรภูมิพระร่วงมีประโยชน์ นะคะมีประโยชน์มากแต่ไม่บอกว่ามีประโยชน์อย่างไรนักเรียนต้องไปหาอ่านจากในห้องสมุดนะคะค่ะนอกจากนั้นนะคะ ไอ้เจ้าเจ้าร้อยแก้วก็ยังมีประเภทบันเทิงคดี นะคะ เขาบอกว่า บางทีในกรณีที่เราดูตามเนื้อหาของประเภท หนังสือก็จะมีบันเทิงคดีแล้วก็สารคดีบันเทิงคดีมันเป็นหนังสือประเภทไหนล่ะก็เป็นหนังสือที่ทำไมเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาโดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญก็คืออ่านแล้วเกิดความสำเริงอารมณ์เห็นไหมคำว่าสำเริงอารมณ์นักเรียนฟังความหมาย นะคะว่ามันเป็นอย่างไร พอพอเราพูดว่าสำเริงอารมณ์แหมมันเป็นยังไงนะเราจะต้องทำไมติดตามใช่ไหมอ่านแล้วมาเราสบายอกสบายใจนะคะ แล้วก็มีความเพลิดเพลินตามไปด้วยนะคะแล้วส่วนหนังสือเนี่ยเขาบอกว่า จะ ถึงแม้ว่าเราจะเกิดความเพลิดเพลินแค่ไหนก็ตามหนังสือทุกเล่มก็จะใหม่มีการแสดงความคิดเห็นนะคะอย่างเช่นเรื่อง ฮะ อะไรนะคะ อะไรศาลา แฝงไปด้วยสาระอ๋อค่ะก็แฝงไปด้วยสาระก็คือความรู้ต่างๆนะคะหนังสือบันเทิงคดีอย่างเช่นเรื่องมัทนาพาธาเคยได้ยินไหมตำนานดอกกุหลาบ นะคะทำไมถึงเป็นดอกกุหลาบเพราะอะไร นะคะนักเรียนต้องไปอ่านแล้วถ้อยคำเขาเนี่ยอู้แหมหวานจังเลยนักเรียน มัทนาตอบกับท้าวชัยเสนนะคะไปหาอ่านเรื่องพระอภัยมณีทำไม พระอภัยมณีทำไมคะ ถึงเรียนวิชาเป่าปี่แล้วยังเป็นทำไมชายหนุ่มที่ทำไมใช้ปี่นี่นะทำไมสามารถทำให้การรบ ยุติลงได้ใช่ไหมคะไม่จำเป็นว่าจะต้องทำไม ต้องตัดสินด้วยการต่อสู้ใช่ไหมอันนี้ต่อสู้ด้วยดนตรีนะ หรือเรื่องพระมะเหลเถไถมาไหลถานะคะถ้านักเรียนไปอ่านแล้วอู้สนุกนะคะ เพราะนั้นวรรณคดีของไทยเราเนี่ยมันมีรูปแบบหลายหลายอย่างนะคะเขาบอกว่าที่เรารู้จักกันมากที่สุดก็คือมหรสพนะคะก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องพรรณนานั่นเองต่อไป มหรสพนั่นคืออะไร มหรสพเขาบอกว่าเป็นวรรณคดีที่แต่งขึ้นเพื่อใช้ ไปแสดงนะคะแสดงในงานต่างๆเช่นบทพากย์โขนบ้างนะคะบทละคร นะคะบทละครก็ยังแบ่งต่อไปอีกเป็นบทละครรำ นะคะบทละครรำก็ยังแบ่งอีกเป็นละครนอกกับละครในละครนอกเป็นไงละครนอกหมายถึงที่อยู่ไกลๆใช่ไหม ใช่หรือเปล่าละครในก็คืออยู่ที่ใกล้ๆใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ละครในเป็นไง ละครในเขาบอกว่าเป็นการแสดงถ้ายิ่งในสมัยก่อนบอกว่าตัวแสดงเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลย นะคะแล้วถ้าเออแล้วก็การเครื่องแต่งกายก็สวยบทไร่รำก็สวยอ่อนช้อยแต่ถ้าเป็นบทละครนอกทำไมคะจะไม่ค่อยสวยตัวแสดงก็จะมีทั้งผู้หญิงและ และผู้ชายแต่ในปัจจุบันนี้ละครในก็มีการแสดงทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะเอาต่อไปเราไปดูเรื่องเล่าบ้าง เรื่องเล่าก็ถือว่าเป็นวรรณคดีประเภทนิทาน นะคะ พวกนิทานแล้วก็จะมาเป็นนิยายนะคะ นิทานนิยายอุ้ย นะคะนิทานนิยายส่วนปัจจุบันเขาบอกว่ามีการพัฒนาเป็นนวนิยายแล้วก็เรื่องสั้นนะคะต่อไป บท พรรณนานะคะบอกว่าเป็นวรรณคดีประเภทอะไรนะคะรำพันหรือพรรณนาถึง อาอารมณ์ต่างๆนะคะ ต่อไปบทนิราศก็เป็นการ พรรณนาในด้านการเดินทางนะคะส่วน การเดินทางโดยรำพันถึงถึงใคร ถึงคนรักนะคะแล้วก็มีบทพรรณนาสำหรับร้องเป็นทำนองเข้ากับเครื่องสายหรือบทมโหรีก็มีนะคะ บทพรรณนาที่มีการบรรยายคละกันไปเช่นบทดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า นะคะต่อไปหนังสือประเภทสารคดีครูขอต่อไปเลยได้ไหม ได้ไหมคะต้องเร่งนิดหนึ่งละ นะคะ